เริ่มกระดานใหม่แล้วนี่ โอ้กระดานครับเซียนครับเซียนเสื้อแดง เสื้อน้ำเงินนะครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ ตอนพักเที่ยง ครับกระดานก็แจ๋วแหวว แต่คนเล่นแจ๋วแหววว่าคนเล่นนะ <laughs> หัวเราะ
ก็เล่นมั่ว
หัวเราะหัวเราะ
เดินมั่ว
โอ้นู่นครับ หน่วยสอดแนม
เฮ้ยว่าท่านเดินอยู่แหมโอ้ย
หน่วยก็นั่นเดินนะว่ะ
เอาไปกินเลย
เออ
โอ้ยโอ้ยเข้าไปกินทำไมเขาจะกิน อืมอะไรอ่ะ
นี่ครับประเดิมกระดานใหม่แล้วนี่
เข้าไปกินเลย
มาฮอตเดินสาย
มันเดินสาย
เดิน <laughs> บวม
เดินบ่เข้าสักเทื่อ
ย่ำเลยย่ำเลย
นั่นเลยมาแล้วอาจารย์ต้นอาจารย์ต้นมาแล้วอาจารย์ต้น
ย่ำเลย
อาจารย์ต้นทุ่งคู่
เฮ้ยเฮ้ย
อืมคุณครูเอ้ยบ้านเนี่ย
ครับมีท่านผู้ชมครับท่านผู้ชม นั่งนั่งต้นนั่งนั่งโอ้ยดูดู
หนีแม่ไม่หนีก็ดำเลย
ไม่ทานไม่ตายไม่นี่ตายแล้วนะตายแล้วนะ
นะครับ
โอ้ยเน่าแล้ว
เน่าแล้วมีบอกว่าเน่าเน่า
อืม
เหม็นมากเลย
อุดก็ตายอุดก็ไม่อุดเนาะ
อ้าวเข้าฟรีเลยนะ
คือว่าอุดจังวะ
อร่อยเลย
ทำไมจะอ่อยขนาดนี้ ร้องไห้กลับบ้านด้วย เล่นนี้ ถ้าให้กินฟรีต่างหาก
เออ
ร้องไห้กลับบ้านเลย
สู้ไม่ได้นะตัวยงเนาะ
เอ้ย
ไม่เห็นฮอตเลย
อาจารย์ยอยงอยู่เย็นนะครับเนี่ยนำคุณอยู่เย็นนะเนี่ย
ตาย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 
อืม อืม ทำคุณอยู่เย็นเลย
ว้าอยู่เย็นเหรออยู่แล้วเย็นเลยเหรอ นางกุลนักเตะทีมชาตินะครับอยู่เย็น
วะ ไม่ได้ซี่วะ
จะกินสี่กินห้า
เอา
เป็นยังสี่แนวไหนยี่นี่ โทษกระดานบ่
ตัวกระดานบ่ดีว่ะ
เอาอีกแล้ว แกะกล่องแล้วนี่กระดานไม่
เอาเลย
ไป
จะแพ้ก็รีบแพ้เข้าเท้าเอ้ย
เออ อาจารย์ต้นจะเข้าเนี่ย
บอเข้าเราให้เขาแก้มือใหม่
เข้าโอ้บ่เสียเวลาแพ้ก็ออกไป
แพ้ก่อนเขาเข้ามือแก้มือกันใหม่
เออ ให้ มันจะได้ เจ็บและจำตัว
รอล้างแค้นเป็น10 ปีมันบัวขาวไม่ได้10 ปีมันจะได้ล้างแค้น
10 ปีแล้วนะเอาจน
สอง หน้าสอง
เดินเอ้า
เดินหลบหลีกเลี่ยงนี้มา
มีชักว่าวด้วยมีชักว่าว เขากินระบาดเนี่ย
สี่
เอ้าอุด สายเอเลส
นี่กันนะ
เขาอยากกินเขากินไปอย่างนั้นนะ
ไปสองเลย
เออ
นักเลงพอ
นักเลงพ่อ
เออ
เออว่านักเลงเลยอ่ะ
จับพลิกมาชนะได้จะเลิกเล่นดูฮอตตลอดชีวิตว่ะ
เข้าฮอตแม่เนี่ยรีบเข้าฮอตแม่เนี่ยรีบเข้าฮอตแม่
ไม่ได้
เออเข้ามาสิ
จะเลิกดูฮอตตลอดชีวิตแต่จะพลิกมาชนะได้นะ
โอ้โหไม่พลิกเลยพี่ยงเอ็ดเลสอย่างเดียว
พลิกอยู่
พลิกตั้งใหม่แล้ว โอ้มือโอ้ย
มือสั่นไง
มือสั่น เออได้เข้าฮอตอยู่
จะแกล้งแย่ให้กินโดนสองหน่อยแต่มัน
ได้เข้าฮอตอยู่เห็นฮอตอยู่
ฮอตเลย ว่าเนาะ
เตรียมตัวตายได้แล้วนะ
เฮ้ย
เตรียมตัวตายได้แล้ว
เอา บังฮอตไงให้เข้าฮอตอยู่
นี่ไงเบี้ยตัวนู้นอยู่ตัวน่าจะตัวนู้น
ได้
น่าเดิน
ตัวหนึ่งเราข้ามมาแล้วก็
เออตัวนู้นเดินได้ เออนั่นน่ะเดินได้อยู่
แพ้ชนะเป็นเกมกีฬา
ใช่
เราก็มีเยอะแยะเราไปเดินตัวไหนก็ได้จะไป
ตั้งใหม่ได้8
เดินมา
เฮ้ย
ไปไหน
โอ้เขากิน3เลยโอ้ยชักออกเลย <laughs> หนักโอ้ย
เนาะ
กะหักขาเขาอ่ะ
เกือบสามเนาะ
3ตัวสุกเขากินเนาะ
กะหักขาเขาแหละ
เข้าเลยเข้าเลยเสียเวลา ยังไงก็ พลิกชนะยากอยู่
ให้กินเลยให้กินมาให้กินมานี่ให้กินเลยให้กิน
เหมือนกันบอกเลยบอกเลย
ต้นไปแล้ว
ให้กินแล้วถอยเข้าฮอตมา
นั่นเนี่ยถอย
เออ
พลิกเลยบานเฮ้ย
กินอีก
ริม
อืม
ตะยง
สองนะฮะเอาพี่จะเลิกดูตลอดชีวิตอ่ะ
พลิกแล้วนั่นเห็นไหม นั่นพลิกจริงๆแล้วนั่นเห็นไหมนะเอาตายแล้วบานไอ้น็อต
อืม
เจอดอกเดียวพลิกเลยโอ้เซียนตัวนี้
เทียนตัวนี้
โอ้ย
ย่ำแม่ นั่น ที่ไปซ้าย
โอ้หมากพลิกว่ะ
นี่
อืม
โอ้ใช้สมองล้วนๆยังวะ
ตาย โอ้
ลุก ตามไปย่ำเลยตามไปย่ำเลย
ย้ำ เออ
โอ้โห
อืม
แพ้เฉยวะ
เสือมันได้กินเลือด
เท่เลยว่ะ
โอ้โห้
โอ เก่งอะไรว่ะ
อาจารย์ต้นบอกแพ้เฉยเลย
หัวกันสองคนนี้หัวกันแน่
อืม
มันไม่มีทาง
เก่งเอาว่ะ
ออกคนดูนี่มวยต้มคนดู
ไอ้
เอ้ย
มวยล้มมวยเหรอ
เออว่ะ
ชนะได้จากไหนวะนี่
ชนะได้ไงวะ
บ่รู้กันวะ
โอ้โหชนะเฉยครับพลิกครับมวยพลิก
ไปพี่
เออ
ถ้าไม่บอกเราแพ้จริงนะ
แพ้แล้วแพ้แล้ว พี่ยงไม่ดูเลยพี่ยง
อ๋อเราอยู่เฉยโอเคโอเค
ล้มมวยนะ หมากพี่บ้าพี่บอชนะเฉย
เป็นแถวช่องเจ็ดก็ไล่ลงทั้งคู่
เออต้องวนดูอ่ะ
<laughs> ไล่เลย
เลย
<laughs> มันหัวกันนึง มันหัวกัน
อืม
ตัดสินตลอดชีวิตเลย
เอาละครับ ฝากติดตามนะครับก้องยโสธร เล่นบังฮอตนะครับตอนเที่ยง นี่มีวิดีโอถ่ายให้ดูด้วย
หาน้ำกินหน่อย
นะครับเจียนโอ้พระเต็มคอเลยนะครับเนี่ยโน่น ตั้งรุ่นนี้ต้องมีพระเล่นบังฮอตอ่ะ
เอา
ดูครับพระเต็มคอเลย เมื่อกี้พลิกล็อกชนะเฉย
อืม หยอกหยอก
มีคนบอกได้บ้างมั้นี่ แต่ต้นไปแล้ว
ยิน
แต่ต้นทุ่งคุไปแล้ว
ไม่ไป
อ้าวหลบแล้วบาน ทำขำครับ
เห็นม้วนขำ
กัก
ๆเดี๋ยวเส้นเลือดในสมองแตก
<laughs> ป่วยปีเด้
กัก
เนาะ
<laughs>
ก็ท่านว่าสิ้นปีป่วยก่อน โอ้กากเร็วแท้อาจารย์ บ่มีทางไปนะข่อย
กัก
อื้อหือ
อ้าว
เอาไหนอ่ะ
อย่างอ่ะ มันบ่ฮอดเด้นี่
บ่ตายฟรีบ่เนี่ย
หมดฟรีแล้ว
พี่นะ
เอาไหมอ่ะ
เอาแม่ พี่เลย
โอ้มือแม่โยออกโยเข่าอยู่เว้ย วันตกเบ็ดด้วย
เอา
เอาสู้กันกินเลยบ่หมามันไหล
เอา เอากิน
เอา
เอาอีกแล้วเข่าแผนแล้วตอนนั้น
เอา
เอาน็อตไต่เล่นเลยบัน้
โอ เขาแผนเราดีเลย
โอ้โหระวังแผนไว้อีหลีเว้ย
อืม
แน่นอนวะ
จวด
เอา
โอ้ย เสี้ยนปลอมตัวมานี่วะ เสี้ยนมันฮอปปลอมตัวโอ้ยเอาอีกแล้วน็อตไอ้
นี่เหรอ
เอา
กินมาได้บันเอา สูตรได้บันน็อต
อืม
เอา
ได้ที่เบี้ยวเลยเว้ย
เอา
เอากินใส่บัน
กินตัวนี้
กิน
เออกินตัวนี้เห็นปะ ไป
กินก่อนกินก่อน
กินตัวนี้
โอ้ยเอ้ยขอกิน
เออ
กินก่อน
ก่อนเนาะโอ้
อย่างย่างคำ กินไหน
กินตัวนี้
เกือบกินต้นพิษบัน
อืม โอ้แพ้อีกแล้ว
อีกแล้วเสยเอาไหม้
โอ
ตั้งไม่ได้เปียดอีกตาหนึ่ง
โอ้ต้องตีไข่แตกให้ได้เด้นี่
ตีให้แตกได้กัน
ก็สันนี่แพ้แพ้เบิดมือ
นอนบ่หลับได้นอนมึงนอนบ่หลับเด้อ
แพ้เบิดมือนี่
เจอเซียน โอ้โห
ไป
ดูครับโอ้มันนี่แม่แขนพัดเต็มข้อเลยก็แม่นเนาะหลวงพ่อได้ถึงซอยเดียว
นี่คือ เก่งเหรอวะ
บ่ได้มาด้วยโชคได้นี่ มาด้วยฟุก
คือเก่งเหรอวะนี่วะ
โอ้แต่แพ้ตานี่นอนบ่หลับครับก็สามตารวด <coughs> เอาชนะแล้วน็อต นอนบ่หลับเลย
ชนะอยู่บ่ล่ะ
สองตารวดแล้วน็อตแพ้เลย โอ้แต่ต้นมาทำเสียของหมดเลยน็อตลวนเลย
ลวนเลยเนี่ย
รวนเลยว่ะ
เครื่องลวนเลย เครื่องกำลังมาดีๆเมื่อกี้ หงายท้องเลย
บอกสูตรให้หน่อยเดี๋ยวทำเป็น
โอ้โห
กินแหน่
กินข้าวกินแล้วกินข้าวแน่
ยู่กินสองแม่ ยู่กินสองว่ะเนี่ยยู่ตัวนู้นน่ะ
น่าเห็นไป
นั่นแหละฟาดสอง
2-2
อืมสองเนาะ
ฟาด
โอ้สามเลยวะนี่เอา
โอ้ คือบ่ฟังพี่วะเอ้าน็อตกินพิษคางวะ
ติเหรอ เอาติเหรอ
คือบ่เหย้าฟังพี่วะ
ฮะ
อ้าวบ่หยังสูสี
เอายังเอายัง
สูสีตัวสัน
สูสีมาสำคัญ
ดีแล้วเมื่อกี้เสียเปรียบแล้ว
เรากินในนั่นเองเด้อ เรากินไม่ตรงตาล็อกเนาะ
ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับก้องยโสธร ครับเรียนบังฮอต ตอนพักเที่ยง ขำๆครับเกมกีฬา
คำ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 ครับ
กินหลายอู้เขาฮอตเสยบานตาเอเล่ว่าน็อต
ตายก็ตายแบบนี้ โอ้
โอ้
เอาอีกได้
ยเนาะ
ตายเล่น
ปะ
แนะนำช่องทางให้หน่อยเดียวถ้าเป็นปุ้ย
เอาใหญ่เลยเนาะเอาใหญ่เลย
โอ้โห
โอ้นี่กระโดดย่ำสองอีกเนี่ย
อืม
จุ๊บนี่แหมวิการกินดู
โอ้โ
มีการกินสาม
ด้วย
ห
อีตาเล่นตาเล่นตาใส่ โอ้โหสามตารวด
โอ้เก่งว่ะ
สุดยอดเลยวะ
นิ่งเนาะนิ่งเนาะมือเนาะ
สามตารวด ไอ้ตาเนื้อไทยเหรอโอ้นอนดับบนนอนวะ
อืม
โอ้มือจะไปหากินมาได้เย็นตาโฟเด้อ
สามตารวดเลยเว้ย เออ
สูบ่ได้บ่เล่นน้ำได้มือ
เออโอ้ไปกินเนี่ยนมวะ บาด
เมื่ออื่นไม่มานะช่วยไม่ได้นะ ก็ออกคนนี้แล้วทำวันสุดท้าย
อืม
ต้นออกแล้วนะบายบายแล้วไฮเทค
บ๊ายบายแล้ว
อายุงานกี่ปีแล้ว10 ปีแล้วเนาะ
เฮ้ย14 ปี
14 ปี
อืม
ลาออกพรุ่งนี้ครับ ออกไปขับวินมอไซค์
โชคดีโชคดีโชคดี
โชคดีมีชัย
ครับผม
นี่ครับ
โชคดีมีชัย
นี่ครับอาจารย์ต้น
เมื่อเช้านี้มาไหว้ศาลแล้ว
ออกเหมือนกัน
นี่ครับ
มาไหว้
อายุงาน15 ปีครับ ออกงานลาออกแล้วครับ ออกแล้ว <coughs> ออกไปทำธุรกิจส่วนตัว ขาย
โชคดีมีชัย
โชคดีมีชัย
เอ้าหม่ำสองอีกแล้วทีนี้ หม่ำสองโอ้ยวู้
เออ
หม่ำสองบุ๊บ
โอ้โห
อืม
เปิบว้าวอีกแล้วน็อตโดนอีกแล้ววะ
โอ้ฮอตอีกแล้ววะ
ตายอีเลสวัน แก่ล่ำอ่ะ แก่ล่ำแก่ล่ำ ตึกตึกตึก2 3ด้วยโอ้2 3
แก้ไม่ได้
เอาท่าเดียววะ
เข้าวัดได้อยู่
โอ้โหล่วง ป้าดสีตาลวดวะ นอนหลับมานอนบานวันโอ้ มือมันมาแต่
โอ้ยเอาใหญ่แต่ว่า
มืออื่นมาแต่ โอ้โห
คือสิเอาใหญ่เหรอ ว่าสวยวาสนาเราเลยไหม
<laughs> กิน
โอ้
เอากินกินกิน
<laughs> เดี๋ยวก็
กินแล้วก่อน
จัดนัด
เออ
หมอสนาเลยซี่ตาลวดเว้ย โอ้กินโอ
กินห้ยังมาวะนี่วะกินเย็นตาโฟมาบ่วันนี้
กินยังวะ โอ้
แน่นอนแท้
มันกินเหล้าพิษขวดด้วยวะนัวดีวะ
โอ้เบรกเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ไปไปไป
ก้อง ยโสธรไว้แค่นี้ครับ
ตีตาลวด
พรุ่งนี้เจอกันใหม่
โอ้ยตีไก่แตกเลยวะ
โอเคครับขอบคุณมากครับเข้ามาดูมาชมแค่นี้กันนะครับ